สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับส้มจุกนะครับนี่ใกล้จะ ตรุษจีนนะครับก็จะมีส้มจุกออกมาขายนะครับตัวนี้เห็นเขาบอกว่านำเข้านะครับผม นี่ซื้อจากแถวเยาวราชนะครับแต่จริงๆในเมืองไทยก็มีนะครับส้มจุกจะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่นิยมปลูกในแถบอำเภอนะจ๊ะไม่ใช่นะครับอำเภอจะนะนะครับจังหวัดสงขลานะครับในเมืองจีนก็มีเมืองไทยก็หาได้นะครับแต่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับเรามาดูหน้าตามันกันนะครับตันจาดันจันจานตันจันจาน นี่นะครับลูกนี้มันไม่ค่อยจุกนะครับปกติลูกอื่นมันจะมีจุกนี้ขึ้นมาเลยนะครับ คราวนี้จะลองแกะแล้วเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงดูครับพี่พอสวยงามนะครับ เหมาะแก่การไหว้มากเพราะว่ารูปทรงมันค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เราลองแกะดูนะครับอันนี้ก็ใบแรกเหมือนกันผมไม่เคยแกะมาก่อนเลยดู เราเด็ดกันเลยนะครับ ปักโอ้โห เปลือกหลุดออกมาเลยนะครับเปลือก ค่อนข้างหนานะครับจะลักษณะคล้ายๆส้มเช้งนิดนึงนะครับ ใบใหญ่มากนะครับดูฝ่ามือผมนะครับแล้วดูลูกส้มนะครับ น่าจะใหญ่กว่าพวกส้มจี๊ดส้มจีนที่เป็นส้มจี๊ดนะครับประมาณ เกือบ10ลูกครับ นะครับส้มไต้หวันประมาณเกือบ10ลูกนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคโอ้สวยงามนะครับเปลือกมันไม่ติดมากไม่เหมือนพวกส้มเช้งส้มไต้หวันนะครับมันจะติดแล้วเป็นขาวๆกินยากกว่านะครับนี่กินง่ายกว่านะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะดึงกลีบออกมาให้ดูสักกลีบนึงนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ชิ้นหนึ่งนี่น่าจะส้มเขียวหวานได้จะ3กลีบอะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับรสหวานทานง่ายนะครับ แล้วก็ รสชาติ คล้ายส้มเขียวหวานนะครับแต่ว่าอาจจะ จัดจ้านกว่าเปรี้ยวกว่านะครับ แล้วก็น้ำเยอะกว่าชุ่มฉ่ำกว่านะครับ เดี๋ยวต่อไปจะต้องให้ช่างกล้องเราลองชิมบ้างนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืมอร่อยมากเลย
อ๋อช่างกล้องก็ถูกใจกันไปนะครับไปลองหาซื้อดูได้นะครับแถบเยาวราชหรือว่าสั่งในอาจจะสั่งในพวกเว็บไซต์มีสั่งจองได้นะครับต้องสั่งจองล่วงหน้าพวกนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมซื้อมาใบหนึ่งตก50กว่าบาทนะครับ บางที่ก็โลนึงขายอยู่ โลนึงน่าจะประมาณ 200-300 อะครับ หาดูได้นะครับแต่อร่อยดีครับแปลกใหม่ดี ลองทานสักลูกหนึ่งก็น่าจะอิ่มนะครับนี่ประมาณสัก3ใบก็น่าจะกิโลนึงแล้วครับนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปหาส้มแปลกๆมาให้ลองเทสกันดูอีกนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากครับ